โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชม ด้านกัน ด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกมของ a c t e c สาวถ้ำด้วยทุนไม่ถึงพันนะคุณผู้ชมวันนี้มาด้วยแปด
สี่สอง พร้อมสู้พร้อม big win ตามล่าหา big win กันนะผู้ชม วันนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า มันจะต่อสู้อะไรได้ไหม อารมณ์เจาะพร้อมได้นะผู้ชม มีของแจก มีของลั่นทุกเกมนะผู้ชม มีแจกทุกคลิปนะ ถ้าคอมเมนต์มาให้เล่นเกมอะไรเดี๋ยวแอดแจกให้แบบรับจบแบบอารมณ์เยอะนะผู้ชม ไหลปุยไหลปุย ดอกนี้เงียบกริบไม่มีอะไรแจกเลยท่านผู้ชม เงียบแบบเงียบจริงๆอ่ะ ทำไมมันถึงไม่จ่าย ฮะ แอดถามจริงว่าทำไมมันไม่จ่ายอ่ะท่านผู้ชม หรือแบบ A มันไม่เข้านะ มีแจ็คก็ไม่เข้า เพราะมันไม่มีแจ็คต่อช่องสามเปิดเทอร์โบโชว์หน่อยแล้วกันนะผู้ชม เปลี่ยนเป็น Q Q ไม่ลงแต่ Q ลงอยู่ ขอแจ็คช่องสอง โอเค เปลี่ยนเป็น Y ขอ A ช่องแรกแค่นั้นเอง โอ้โห ไม่ลง แอดรู้แล้วแหละว่าสาวถ้ำมันเหลี่ยม แต่ไม่คิดว่ามันจะเหลี่ยมคมเหมือนเพื่อนแอดเลยอ่ะ เพื่อนแอดเหลี่ยมกว่านี้อีกท่านผู้ชมก็คือแบบว่า ไอ้นี่แอดขอสักสามพันยืมไปปั่นทีดิเดี๋ยวขึ้นหมื่นเดี๋ยวให้ห้าพันโอ้โห ไม่จ่ายเลยหลังจากนั้นนะผู้ชมหมดจบ เรื่องเงินไม่เข้าใครต่อใครจริงๆเนาะไม่รู้มันเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเล่นให้ควรรู้นะคุณผู้ชมให้ควรรู้ limit ของเรานะ ให้เราอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นโถอย่า อย่าไปแบบว่าเต็มระบบทุกระบบจบที่ซื้อนะคุณผู้ชมมาโอ้ยสิบสี่รอบหมุนเลยเหรอ ว้าว มีกำไรแน่นอนอ่ะ แอดเชื่อมั่นในสาวถ้ำ สาวถ้ำเป็นเกมลูกโปรด เกมเกมหนึ่งเลย โอเคเหลือสิบเหมือนเดิมแล้วยังไม่แจกเลย แอดขอเปลี่ยนชื่อแล้วกัน ไม่ใช่เกมลูกโปรด เกมอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมไม่เคยซื้อไม่เคยเล่นมาก่อน ขอเค โอเค เปลี่ยนเป็นสิบนะ ขอร้อง เปลี่ยนหน้าฟ้าแล้วไม่ต้องต่อเลยดิ หน้าฟ้าจ่ายยากอยู่แล้ว คิว เนี่ย แค่คิวมันยังขี้งกเลยอะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะขี้งกไปไหน โอเค วิ่ง มา เอไม่ลง โอ้โห หน้าทอง ฟรีในฟรีกับหน้าทองอะไรจะเหนือกว่ากัน เขียวก็ไม่จ่ายเหลือจะเชื่อ โอ้โห สิบสี่รอบหมุนมันให้เก้าสิบหกบาท อืม ทำได้นะกับแอด เองทำกับแอดได้นะ อุ้ย ดอกนี้หน้าฟ้านะ ว่าไม่ได้ หน้าฟ้าไปเต็มๆ โดนที่ฟ้าคิวลง โอ้โห ไหลดอกถูกมากเลยนะผู้ชม มา โอเค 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 ไม่เข้าอ่ะ นึกว่าเข้าเมื่อกี้ แอดดูผิดไปหน่อย โอเค ขอเค ขอ โอ้ย ขอเจ เจไม่ลงได้ยังไงเนี่ย มา ซื้อเลย รับจบ อือหือ เงียบ อือหือ เงียบ เงียบแบบหวานเจี๊ยบเลย มันเงียบเกินนะผู้ชม โอเค สิบเวลคายแบบคูณสอง รายจ่ายไม่มี โอเค แอด แอดจบแล้ว แอดไม่ได้แจ้งเกิดแล้ว เอ เอ เขียว โอ้โห เอ ไม่ลงช่วงแรก เฮ้ย เหลือจะเชื่อนะผู้ชม ดอกสุดท้ายสวยๆ เรียบร้อย หมดจบทุกระบบเลย ไม่น่าไปลั่นกับมันนะ บึ้ม บึ้มบั้มซัมเบ้ เบ็ดสามสิบเลย เพราะถ้ามันจะแจก ยังไงมันก็ต้องแจก แต่ไม่ใช่ว่าทุนมีน้อยแล้วขึ้นแบบแอดนะ อย่าลักไก่ เอ เออ ร้อยยี่ เอ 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 เฮ้ย เอกับเข้านะ เอกับเข้า เรียบร้อยแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบหน่อย ฮึบ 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 เงียบเงียบ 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 เรียบร้อย เฮ้ย หมดตูดท่านผู้ชม โอเค เจ็บเลยคลิปนี้ท่านผู้ชม มาเต็มเต็ม เจ็บจริงๆ ไม่สนลูกใครอ่ะท่านผู้ชม โอเคเลยนะ